สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดหนุ่มมาเลฉุนจัดถูกพนักงานเรียกลุงปาอาหารเก้าอี้ทำเด็กโดนลูกหลงสำหรับบางประเทศในแถบเอเชียเรามักจะเรียกคนแปลกหน้าที่มีอายุมากกว่าว่าลุงหรือป้าเสมอซึ่งอย่างไรก็ตามสำหรับบางคนแล้วคำเหล่านี้อาจเป็นคำต้องห้ามซึ่งเมื่อวันที่ สี่ มิถุนายนชายคนหนึ่งในเมืองเปตาลิงจายารัฐสลังงอของมาเลเซียได้มีปากเสียงกับพนักงานในร้านอาหารเนื่องจากไม่พอใจคำสรรพนามที่พนักงานเรียกเขาว่าลุงโดยพนักงานถูกกล่าวหาว่าใช้คำว่าบักชิกซึ่งแปลว่าลุงในภาษามาลายูทำให้ลูกค้ารายนี้ไม่พอใจและขอให้พนักงานเรียกเขาว่าอาบังซึ่งแปลว่าพี่ชายแทนแต่ดูเหมือนพนักงานจะไม่สนใจยังคงเรียกเขาว่าลุงเหมือนเคยพร้อมกับยื่นถุงอาหารให้กับเขาเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นสิ่งที่เกิดขึ้นทำให้ลูกค้ารายนี้ไม่พอใจเป็นอย่างมากเขาเริ่มตะโกนเสียงดังและขู่ว่าจะทำลายทรัพย์สินของร้านรวมทั้งขว้างถุงอาหารเข้าไปด้านในซึ่งถุงอาหารได้กระเด็นไปโดนเด็กชายวัยสี่ขวบซึ่งเป็นลูกเจ้าของร้านทำให้ลูกค้าคนอื่นๆในร้านรู้สึกหวาดกลัวตามรายงานเจ้าหน้าที่ตำรวจได้รับรายงานเกี่ยวกับเหตุการณ์ดังกล่าวเป็นที่เรียบร้อยพร้อมทั้งกำลังสืบสวนหาชายคนดังกล่าวส่วนเด็กวัยสี่ขวบปลอดภัยดีไม่ได้รับบาดเจ็บแต่อย่างใดขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ